يا مكة يا مكة ما أبهى لقيانا، لبينا والسعد وفانا، والسعد وفانا.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين نصلي ونسلم على رسول الكريم أما بعد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความจำเริญความโปรดปรานความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ประสบกับพี่น้องทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมรับฟัง สถานี New TM Channel นะครับซึ่งทางสถานี New TM Channel เนี่ยได้มีการถ่ายทอด การอ่านคุตบะห์วันศุกร์ที่นครมักกะฮ์ หลังจากนั้นนะครับผมยาซินขยันหาก็ได้รับหน้าที่มอบหมายตรงนี้ให้มาสรุปความหมายซึ่งก็จะหยิบยกในบางส่วนบางตอนของคำพูดของคอเตบเท่านั้นแล้วก็มาอธิบายแล้วก็ขยายความ ให้ท่านพี่น้องได้รับความเข้าใจเป็นภาษาไทยในเนื้อหาที่เชคนะครับบรรดาคอเตบเนี่ยประจำมัสยิดฮารอมเนี่ยเขาได้ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาอ่านคุตบะห์พี่น้องครับวันนี้ก็เป็นวันที่12เดือนซุลกออะดะห์ นะฮิจเราะห์ศักราชที่1441ซึ่งตรงกับวันที่3เดือนกรกฎาคมพ.ศ. 2563นะครับพี่น้องครับวันนี้ผู้ที่ทำหน้าที่ในการเป็นคอเตบแล้วก็ทำหน้าที่ในการเป็นอิหมัมนาละมาคือเชคด็อกเตอร์ นะฟาดิลตุเชคด็อกเตอร์บันดัรบิลอับดุลอาซิสนะครับหรือที่ รู้จักกันก็คือเชคบันดัร ซึ่งเชคบันดัรเนี่ยก็เป็นเชคอีกท่านหนึ่งนะครับที่เป็นนักอ่านที่มีเสียงอันไพเราะนะครับใครที่ไปทำฮัจญ์ ไปทำอุมเราะห์ได้ไปละหมาดญะมะห์ที่มัสยิดฮารอมได้ฟังเป็นมะมูมอยู่ข้างหลังอิหมัมเชคบันดัร บิลอับดุลอาซิสเนี่ยก็อัลฮัมดุลิลละห์ก็การละหมาดเนี่ยก็จะรู้สึกว่ามีความกุชัวมีความคุดัวมีความสงบนิ่งมีความนอบน้อมถ่อมตนเพราะว่าเสียงของท่านมาชาอัลลอฮ์ เป็นสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประสงค์ให้เสียงของท่านมีความ ไพเราะนะครับพอ ฟังเสียงของท่านแล้วเนี่ยจิตใจของเราก็อยู่กับการละหมาดแล้วก็มีความขุชัวมีความคุดัวมีการนอบน้อมถ่อมตนในการละหมาดอัลฮัมดุลิลละห์ฉะนั้นนะครับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงบอกว่าให้ คนที่เป็นอิหมัมเนี่ยถ้าเป็นไปได้ก็ให้มีเสียงที่ไพเราะเพราะว่าผู้ที่เป็นมะมูม ที่อยู่ข้างหลังเนี่ยเป็นญะมาอะห์อยู่ข้างหลังเนี่ยก็จะได้ฟังเสียงอันไพเราะแล้วก็ จะทำให้มะมูมเนี่ยฟังเสียงกุรอานที่ไพเราะแล้วก็เพลิดเพลิน แล้วก็จะได้มีการรำลึกถึงอัลลอฮ์แล้วก็มีความกุชัวมีความคุดัว มีการนอบน้อมถ่อมตนต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องครับ เชคดอกเตอร์บันดัรเนี่ย ก็ได้พูดในตอนต้นให้เรานั้นมีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาฟัตตะกุลลอฮ์อายุฮัลมุมินูน อาจีบุลลอฮ์ วะอิซาดะอากุมท่านเนี่ยจงตอบรับในตอนต้นเนี่ยเชค ดร.บันดัตเนี่ยได้เตือนผู้ที่ฟังคุตบะห์ นะครับว่าจงตอบรับ การเรียกร้องของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงตอบรับการเรียกร้องของอัลลอฮ์และของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับอิซาดะอากุมเมื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเรียกร้องท่าน นะไปสู่ สัจธรรม ยูจิบกุม นะอิซาดะเอาตุมและ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยจะตอบรับพวกท่าน ไม่ว่าจะเป็นการตอบรับการ วิงวอนขอพวกท่านหรือตอบรับดุอาของพวกท่านเนี่ยอิซาดะเอาตุมเมื่อพวกท่านเนี่ยขอดุอาหรือขอพร ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ มันซอฟามาอัลลอฮ์ซอฟาใครก็ตามที่เขาแสดงความบริสุทธิ์ใจ นะเป็นคำตักเตือนนะก่อนที่เชคนั้นจะพูดในเนื้อหามันซอฟา มาอัลลอฮ์ ซอฟาใครที่เขาแสดงความบริสุทธิ์ใจต่ออัลลอฮ์ซอฟาอัลลอฮ์ก็จะบริสุทธิ์ใจกับเขาว่ามันอาวาอิลัลลอฮ์และใครที่พักพิง หมายถึง เขาพึ่งอาศัยต่ออัลลอฮ์ นะครับมีปัญหาอะไรก็เขาก็พักพิงไปยังอัลลอฮ์แล้วก็มอบหมายไปยังอัลลอฮ์แล้วก็ มอบหมายแล้วก็มอบตนต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอาวาอัลลอฮ์ก็จะให้ที่พักพิงกับเขาให้การช่วยเหลือกับเขาอย่างแน่นอน นะว่ามันฟาวดะอัมรอฮุอิลัลลอฮ์ ฟาวดะและใครก็ตามนะครับที่เขามอบหมายการงานของเขาเพื่ออัลลอฮ์ นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหมดฟาวดะอัลลอฮ์ก็จะชดเชย ให้ นะจะตอบแทนให้แล้วก็ให้เขาพบเจอในสิ่งที่ดีกว่า นะครับสำหรับบุคคลที่เขา เสียสละ นะแล้วก็มอบหมายต่ออัลลอฮ์ นะให้เพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮ์จะทดแทนให้ว่ามันบานัฟซะฮุลิลละห์อิชตะรอ นะเป็นคำพูดที่มันลึกซึ้งและกินใจนะของเชคดร.บันดัตเนี่ยในตอนต้นของคุตบะห์และใครก็ตามที่เขาขายตัวของเขาเพื่ออัลลอฮ์ นะเขาหมายถึงว่าเขาเนี่ยให้หมด ให้ตัวของเขาให้หัวใจของเขาให้ตัวของเขาเนี่ยหมดใจและเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาขายตัวของเขาเพื่ออัลลอฮ์อิสรออัลลอฮ์จะเป็นคนซื้อ นะครับอัลลอฮ์จะเป็นคนซื้อและอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะตอบแทนซื้อด้วยกับสวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาใครก็ตามที่เขาขายตัวของเขาเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหมายถึงเขามอบตัวมอบหัวใจเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮ์ก็จะเป็นคนซื้อ นะวาญะอะละซะมะนะฮูญันนะเนี่ยในท้ายคำพูดของเชคดร.บันดัรบิลอับดุลบอกว่าและอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทำให้ราคารางวัลของมันเนี่ยค่าของมันก็คือสวรรค์ นะซามานะฮูเนี่ยไอ้สิ่งตอบแทน นะครับเราเนี่ยถ้าเป็นเราเนี่ยเราจะซื้อของเราก็ต้องใช้เงินแต่ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้สวรรค์เป็นการตอบแทนสำหรับบุคคลที่เขานั้น มอบหมายตัวของเขาเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเขายอมมอบตัวมอบหัวใจเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮฺจะตอบแทนสวรรค์ให้กับเขา อัลฮายาตุกุลลูฮาฟีดาอิมัซซิกริ นะแล้วก็เชคก็บอกว่า จงทำให้นะเราจะต้องให้ชีวิตของเราทั้งหมดเนี่ย นะหัวใจของเราหรือว่าชีวิตความเป็นอยู่ของเราในโลกดุนยาแห่งนี้ลมหายใจที่เรามีอยู่ชีวิตที่เรามีอยู่ในโลกดุนยาแห่งนี้ฟีดาอิมัซซิกริ ให้รำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตลอดเวลาชีวิตของเราที่เรามีลมหายใจ อยู่ในขณะนี้ให้เรา รำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตลอด วันนะยะฟีรุกูบิสซะฟีนะฟีซะฟีนะติลกิตาบวะซุนนะห์ และเชคบอกว่าความสำเร็จเนี่ย เราอยู่ในโลกดุนยาเนี่ยเราก็ ต้องให้ชีวิตของเราทั้งหมดเนี่ยรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหมดเลยแล้วก็ ถ้าเราจะประสบความสำเร็จได้เนี่ยเราต้องอยู่ในเรือฟีรุกูเราต้องขี่เรือ นะเชคเปรียบเทียบว่าเราต้อง ขี่เรือแห่งกิตาบุลลอฮ์และวะซุนนะห์ นะเราจะต้องยึดเอานั้นความสำเร็จในโลกดุนยาเนี่ยเราจะต้องยึดเอากิตาบุลลอฮ์และก็ซุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเท่านั้นที่เราจะประสบความสำเร็จในโลกดุนยาและก็ในโลกอาคิเราะห์ นี่เราจะประสบความสำเร็จได้ ในด้วยกับกิตาบุลลอฮ์และก็ด้วยกับซุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เราถึงจะสำเร็จได้แต่ถ้าหากว่าเราไปยึดเอาสิ่งอื่นที่นอกเหนือจากกิตาบุลลอฮ์ที่นอกเหนือจากซุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วเราก็ นะครับเราไม่มีความสำเร็จนะแล้วก็ เชคก็บอกว่า ความสำเร็จที่แท้จริงก็คือความสำเร็จที่ทำไมครับบุคคลคนหนึ่งเขาได้รอดพ้นทำให้ตัวของเขาเนี่ยรอดพ้นจากไฟนรก และ ทำให้ตัวของเขานั้นเข้าสู่สวนสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่คือความสำเร็จที่แท้จริง นะความสำเร็จที่จะอยู่ในดุนยาคือเราต้องเดินตามคันลองของศาสนาก็คือกิตาบุลลอฮ์ และก็คือซุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วก็ สุดท้ายแล้วความสำเร็จที่แท้จริงก็คือจะต้องรอดพ้นจาก ไฟนรกของอัลลอฮ์อันนินนาร์ นะแล้วก็วะอุดขิลันญันนะห์แล้วก็ได้รับ การให้เข้าสวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้รับหมายถึงว่าให้ได้เข้าสวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับนี่คือคำตักเตือนนะที่มีความลึกซึ้ง ที่เชคดอกเตอร์บันดัรเนี่ยบิลอับดุลอาซิสเนี่ยได้พูดในตอนต้นนะครับเพื่อให้เรานั้นได้มีการคิดมีการใคร่ครวญ นะ รำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาตลอดแล้วก็เราแวดระวังตัวเองตลอดในการใช้ชีวิตอยู่บนโลกดุนยา ว่าจะสำเร็จได้อย่างไรด้วยการที่เราอยู่บนกิตาบุลลอฮ์และก็ซุนนะห์ของท่านนบีพี่น้องครับวันนี้เชคดร.บันดัร บิลอับดุลอาซีซเนี่ยได้พูดในเนื้อหาอัลกอฟละตุ อัลกอฟละเนี่ยภาษาอาหรับแปลว่าการหลงลืม นะครับ การหลงลืมนะอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยนะเชคดร.บันดัรได้บอกว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย อินนัลลอฮ์ตะอาลาคอละกัลกุลูบ นะ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยได้สร้างหัวใจมาเพื่อจะให้หัวใจเนี่ยรู้จักอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับ นะแล้วก็ให้มีการติดต่อมีการเชื่อมสัมพันธ์ให้หัวใจของมนุษย์เนี่ย นะให้รู้จักอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้จริงมะริฟะตันอิลัลลอฮ์ หัวใจที่อัลลอฮ์สร้างมาให้กับมนุษย์เนี่ยต้องการให้หัวใจของมนุษย์เนี่ยรู้จักอัลลอฮ์อย่างแท้ที่จริง วะเมาซูลัน บิฮีและ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยเชค ดร.บัดดัลบอกว่า ต้องการทำให้หัวใจทั้งหมดเนี่ยมีการเชื่อมต่อ นะมีการเชื่อมสัมพันธ์มีการติดต่อเชื่อมต่อกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับแล้วก็ ไม่มีสิ่งใดเนี่ยจะมาขวางกั้น นะ หัวใจของมนุษย์กับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ นอกจากว่าหัวใจอันนั้นนะจะมี ม่านมาบังหรือจะมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดเนี่ยที่จะมาทำให้ ไม่ให้มีการเชื่อมต่อไม่ให้มีการเชื่อมสัมพันธ์ติดต่อกับอัลลอฮ์ได้ โดยส่วนใหญ่นะถ้าหัวใจเป็นหัวใจที่สงบเป็นหัวใจที่ดี นะศอลาฮุลก้อนเนี่ยหัวใจดวงนั้นจะเป็นหัวใจที่ติดต่อ เชื่อมต่อนะสัมพันธ์กับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานอกจากหัวใจดวงนั้นมันมีสิ่งขวางกั้นอยู่ นะมันมีม่านมาบังอยู่มันมีอะไรมาปกปิดอยู่มันถึงทำให้หัวใจดวงนั้นของคนคนนั้นของผู้ศรัทธานั้นหรือของมนุษย์คนนั้นไม่สามารถจะติดต่อหรือเชื่อมต่อ สัมพันธ์กับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ นะครับ แล้วก็เชคก็บอกว่ามันมีอยู่สิ่งหนึ่งหรือม่านอันหนึ่งเนี่ย หรือสิ่งกำบังอันหนึ่งนะครับ ที่จะปกปิดไม่ให้มีการติดต่อเชื่อมต่อไม่ให้หัวใจเนี่ยเชื่อมต่อกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ก็คือวะมิลอาซอมิอัคตริตะดุรุลิลกอน ที่เป็นสิ่งอันตรายที่สุดอัลกอฟละ นะเชคดอกเตอร์บอกว่า ก็คือการกอฟละการหลงลืม ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหลงลืมในคำสั่งใช้หลงลืมในเรื่องของ สิ่งที่เป็นสุนนะห์เป็นแบบฉบับของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนี่แหละการหลงลืมพี่น้องอัลกอฟละการหลงลืมจากการรำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามันเป็นสิ่งที่อันตรายอย่างหนึ่งหรือว่าเป็นสิ่งปกปิดหรือเป็นม่านที่อันตรายที่จะมาขวางกั้น ระหว่างหัวใจในการที่จะเชื่อมสัมพันธ์ติดต่อกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา แล้วก็เชคดร.บันดัดยังได้บอกว่า อัลกอฟละเนี่ยดาอุลกอฟละนะเชคเนี่ยเปรียบเทียบนะว่าดาอุลกอฟละเนี่ย อัลกอฟละเนี่ยคือเปรียบเสมือนโรค ที่มันจะเข้าไปในหัวใจดาอุลกอฟละคือโรคแห่งการหลงลืม มันจะเข้าไปในหัวใจของมนุษย์ แล้วจะทำให้หัวใจของมนุษย์หลงลืมแล้วก็ฝ่าฝืน แล้วก็ออกห่างจากการรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็ออกห่างจากอัตตะฟักกุริอายาติลลาห์การคิดการใคร่ครวญในสัญญาณต่างๆของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะซัรฟุลอันซิกริลลาห์แล้วก็ออกห่างจากการรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับออกห่างจากการรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในกุรอานเนี่ยเชคดร.บันดัดได้บอกว่าวะลากินอักซารันนาซิลายะละมูน นะ ส่วนใหญ่ของมนุษย์เนี่ย ไม่รู้ นะครับไม่รู้ ในเรื่องของการที่พวกเขาเนี่ยหลงลืม นะพวกเขาทำไมยะอะละมูนะอันซอฮิรติลฮายาติดุนยา วัลอาคิเราะห์วะฮุมกอฟิลูนนะเชคดร.บันดัดได้บอกว่า พวกเขารู้ ในเรื่องราวของดุนยา โดยเปิดเผยเท่านั้น รู้เรื่องของดุนยาเนี่ย พวกเขารู้หมดเลย ชีวิตความเป็นอยู่ของดุนยาเนี่ยรู้ไม่หลงลืมหรอก ในชีวิตความเป็นอยู่ความสวยหรูทางโลกดุนยาทรัพย์สินเงินทองกิตยศ ถาบรรดาศักดิ์ต่างๆเนี่ยพวกเขารู้ดี แต่พอถึงเรื่องของอาคิเราะห์วะฮุมกอฟิลูนพวกเขานั้น หลงลืมแล้วก็เพิกเฉย นะหลงลืมแล้วก็เพิกเฉยไม่ใส่ใจไม่ให้ความสนใจไม่ให้ความใส่ใจต่อสิ่งที่เป็นเรื่องราวของ อาคิเราะห์ นะแล้วก็เชคดร.บันดัดได้บอกว่าฮัซซุฮุม วะฮัซซุฮุมอะลิลกอฟิลินอันนะฮุมมุนกอติอูนอันดุนยา วัลอาคิเราะฮุมลาชัย นะความจริงแล้วเนี่ย ผล ส่วนของพวกเขาสำหรับคนที่หลงลืมต่อการรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยอันนะฮุมมุนกอติพวกเขา ตัดขาดจากดุนยาดุนยาของเขาเนี่ยถูกตัดขาด นะดุนยาเนี่ยก็ไม่ได้อะไรเลย นะที่พวกเขาบอกว่ารู้ในเรื่องราวของชีวิตทางดุนยา นะในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองแต่ความจริงแล้วมุงกอติอูนในดุนยาพวกเขานั้นถูกตัดขาดจากดุนยาเพราะเมื่อว่าความตายเนี่ย มาประสบกับพวกเขาเมื่อไร ทำไมครับ ไร่นา นะที่ดิน เงินทองยศถาบรรดาศักดิ์ เงิน ที่เป็นร้อยล้านพันล้านที่นาที่เป็นร้อยไร่พันไร่ นะบ้าน รถยนต์หรูๆที่เขาเก็บสะสมไว้ในโลกดุนยา เขาเอาไปไม่ได้เลยนะดุนยาเนี่ยรู้ทุกอย่างเขามีทุกอย่าง นะแต่สุดท้ายแล้วมุ่งกับตัวดุนยาเขาถูกตัดขาดจากดุนยาไม่สามารถจะเอาทรัพย์สินทางดุนยาไปในหลุมฝังศพได้ไปในอาคิเราะห์ได้ นะเชคจึงบอกว่าความจริงแล้วพวกเขาเนี่ยไม่ได้อะไรจากดุนยาเลยนะ อัลกอฟิลูนละฮุมฮัสเราะห์เยามะลายันฟะอุอัลฮัสเราะห์ นะเป็นคำพูดที่ ดีมากนะ คนที่หลงลืมเนี่ย เชคดร.บันดาร์บอกว่าคนที่ผู้ที่หลงลืมเนี่ย เขานั้นสำหรับเขานั้นคือความขาดทุนความเสียใจนะ อัลฮัสเราะห์คือความเสียใจ แล้วก็เชคบอกว่าเยามาลายันฟะอุอัลฮัสเราะห์ และในวันที่ความเสียใจไม่ยังประโยชน์ นะครับวันนี้ นะครับเราเอาแต่เรื่องของดุนยา นะแต่ในวันอาคิเราะห์ นะครับเราเสียใจ นะเรา แสดงความเศร้าโศกเสียใจต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่ความเสียใจในวันอาคิเราะห์มีประโยชน์ไหมไม่มีประโยชน์ เพราะเราไม่สามารถที่จะ กลับ คืน ไม่สามารถที่จะมีชีวิตกลับคืนมาอยู่บนโลกดุนยาใหม่อีกแล้วเมื่อตายแล้วก็ เราก็ไปอยู่ในโลกอาลัมบาซัก นะครับหลังจากโลกอาลัมบาซักก็ไปสู่โลกอาคิเราะห์ รอวันกิยามะฮ์รอการไต่สวนจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่สามารถจะฟื้นคืนชีพมาจากหลุมฝังศพแล้วก็มาทำอามาลที่ซอลาห์ได้แล้วมันเขาเรียกว่าเยามาลายันฟุอัลฮัสเราะห์ ในวันซึ่งที่ความเสียใจไม่ยังประโยชน์ ให้ร้องไห้น้ำตาเป็นสายน้ำ นะให้ร้องไห้ แสดงความเศร้าโศกเสียใจอย่างไรวันนั้นก็ไม่มีประโยชน์เมื่อลมหายใจของเราออกจากร่าง นะเชคดร.บันดัดเนี่ยได้หยิบยกหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมานะเชค อัลอาบีซะอีดอัลกุดรีอันนนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกอละยุตาบิลเมาติกะฮยะติกับชินอัมลาฟะยุนาดีมุนาดินยาอะฮลัลญันนะฮ์ ยันซุรูนะฟะยะกูลูฮัลตะริฟูนะฮาซา ในหะดีษเนี่ยท่านอบีซะอีดอัลกุดรีเนี่ยได้รายงานแล้วก็ได้บอกว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยทำไมบอกว่ายุตา ในวันกิยามัตเนี่ย ความตายเนี่ย จะถูกนำมาในสภาพของแพะของแกะ อัมละแกะที่มีความสวยที่เขามันเงาสวยมาก นะฟะยูนาดีมุนาดีแล้วจะมีเสียงประกาศกับยาอะฮลัลญันนะจะมีเสียงประกาศกับชาวสวรรค์ว่า นะมาให้ดูเนี่ย ให้ดูไอ้แกะตัวเนี้ยที่มันสวยมีเขาที่เงามาก นะฟะยันซุรูพวกเขาก็ดูฟะยะกูลู แล้วก็เสียงประกาศนี้ก็มีการถามกับชาวสวรรค์ว่า ฮันตะริฟูนะฮะดะพวกท่านรู้จักสิ่งนี้ไหม ฟะยะกูลูนะชาวสวรรค์ก็บอกว่านะอัมรู้จักสิ วะกุลฮุมกอดรอาฮุ แล้วทั้งหมดของชาวสวรรค์ก็เห็นไอ้แกะตัวเนี้ยที่มีความสวยงามมากเลย วะยุกอลูลิอะฮ์ เขาทำไม เห็นแกะตัวนี้แล้วพวกเขาก็บอกว่า มันคือความตาย ฮาซัลเมาส์ ฟะยะกูลูนะฮาซัลเมาส์วะกุลุมกอดราแล้วก็บอกเนี่ยมันคือความตาย แล้วก็วะยุกอลิอาลินนาร์มิสลซาลิกะ เช่นเดียวกันก็เอามาเสนอกับชาวนรก แกะตัวเนี้ยที่มีความสวยแล้วก็ถามว่าฮันตะริฟูนะฮะดะพวกชาวนรกทั้งหลายพวกท่านรู้จักสิ่งนี้ไหม พวกเขาก็กล่าวว่าฟะยะกูลูนะนะอัมรู้จักว่าฮาซัลเมานี่คือความตาย นะนี่คือความตาย แล้วก็มีเสียงกล่าวกับชาวสวรรค์ว่า อะยาอาลุลญันนะคุลูดุนฟะลาเมาส์พวกท่านจงอยู่ในสวรรค์อย่างชั่วนิรันดรเลยฟะลาเมาไม่มีความตายอีกแล้ว วายาลันนาร์และโอ้ชาวนรกเอ๋ย โคลูดุนฟะลาเมาก็เช่นเดียวกันจงอยู่ในนรกตลอดกาลเลยไม่ตายแล้ว พี่น้องเป็นไงครับหะดีษตรงนี้ฟังแล้วมันน่ากลัวนะพี่น้อง ฟังแล้วมันน่าสะพรึงกลัว ว่าวันเนี้ย ความเจ็บที่เราได้รับเนี่ย นะครับ เจ็บเนี่ยนะเราเกิดความเจ็บป่วยไข้เป็นโรค นะครับ ถ้าตายเนี่ยนะครับความเจ็บมันก็ หายไปแล้ว เราก็ถ้าเราเป็นคนดีเป็นคนที่ทำอามัลที่ซอเลห์อัลลอฮ์ก็จะเมตตาเรา นะครับแต่ถ้าในวันกิยามัตเนี่ยพี่น้อง มันไม่ตายนะพี่น้อง นะเราจะฟื้น คืนชีพมานะครับเมื่อสังถูกเป่าเนี่ยครั้งที่สองเนี่ยมนุษย์จะฟื้นคืนชีพมาแล้วจะเดินไปรวมกันในทุ่งมะชัร รอการไต่สวนของอัลลอฮ์ นะใครที่ทำดี นะ ตาชั่งความดีของเขาหนักเขาก็จะได้เข้าสู่สวนสวรรค์และคนที่ทำความชั่วมาไม่ได้ทำความดีมาเลยตาชั่งของเขาหนักไปด้วยความชั่วเขาก็จะได้เข้าสู่นรกแล้วไปอยู่ในนรกเนี่ยอยู่ในสวรรค์อัลฮัมดุลิลละห์อยู่ไม่ตายแล้ว ไม่ตายเหมือนในดุนยาแล้วในดุนยาเนี่ยเราอยู่กันแค่50-60ตายแล้ว นะบางคนก็ 10 ขวบก็ตาย4 ขวบก็ตาย ในท้องยังตาย นะ15ยังตาย20ยังตายตายไม่แน่นอน นะครับอายุมันไม่เท่ากัน นะครับแต่นบีบอกว่า อายุของประชาชาติของท่านเนี่ยจะอยู่ระหว่าง60กับ70ฉะนั้นในวันนี้นะครับเราจะเห็นคนแค่50 60เนี่ยตายกันหมดแล้วส่วนใหญ่ในยุคนี้ในยุคสุดท้ายเนี่ย นะครับแต่คนรุ่นก่อนเราอาจจะเห็นว่าบางคนเนี่ย80 90ก็มีแต่ส่วนน้อยแต่ส่วนใหญ่ก็อยู่ระหว่าง60 70ฉะนั้นพี่น้อง เราไปอยู่ในสวรรค์อัลฮัมดุลิลละห์ถ้าไม่ตายอัลลอฮ์ไม่ให้ตายก็อยู่อย่างมีความสุขแต่ถ้าไปอยู่ในนรกเนี่ยพี่น้องมันถึงน่ากลัว ไม่ตายแล้วนะครับไปอยู่ได้โดนไฟเผาไหม้ แล้วก็อัลลอฮ์ก็ให้เนื้อหนังเนี่ยกลับคืนมาใหม่แล้วก็โดนเผาไปอีกอยู่อย่างนี้ตลอดไปตลอดไปชาวนรกโอ้โหเป็นสิ่งที่อันตรายเป็นสิ่งที่น่ากลัวมากน่าพึงกลัวมากแล้วก็เป็นสิ่งที่เราต้องขอความคุ้มครองต่ออัลลอฮ์ ขอให้เราเนี่ยรอดพ้นจากสิ่งตรงนี้อย่าให้ไปประสบ นะอย่าให้เราเนี่ยได้เข้า นรกของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเลย นะครับฉะนั้นเนี่ยแหละ การหลงลืมเนี่ยมันจึงเป็นสิ่งที่อันตรายใช้ว่าอักตารุมินอักตารุลที่ทำให้หัวใจของเราเนี่ยหลงลืม จากการรำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะเชคบอกว่า หัวใจเนี่ย นะครับมันจะเป็นสนิม นะซอดาอุนก้อนเนี่ยหัวใจจะเป็นสนิมหมายถึงว่าหัวใจเนี่ยของเราเนี่ยมันจะมี สิ่งที่ไม่สะอาดไม่มีความบริสุทธิ์ด้วยกับสองสิ่งด้วยกันบิอัมรอยก็คืออัลกอฟละวะซัม หัวใจของเราเนี่ยจะเกิดสิ่งสกปรกในหัวใจของเรา จะทำให้เราเนี่ยไม่รำลึกถึงอัลลอฮ์ทำให้เราหลงลืมจากการรำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามีสองอย่างคืออัลกอฟละการหลงลืม นะการหลงลืมเพลิดเพลินกับเรื่องของดุนยาแล้วก็หลงลืมจาก เรื่องราวของศาสนาของอัลลอฮ์ สองวะซัมการทำผิด การทำบาปนี่แหละมันจะทำให้หัวใจของเราเนี่ยตายด้าน แล้วก็หลงลืม ทำผิดบ่อยๆทำบาปบ่อยๆทำสิ่งที่เป็นความชั่วบ่อยๆมันก็จะชินชาแล้วก็หัวใจก็ตายด้าน นะแล้วก็สุดท้ายแล้วหัวใจก็ไม่มีการที่จะ รำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับฉะนั้นในหะดีษของท่านนบีเนี่ยท่านเชคดร.บันดัตได้บอกว่าอินนัลอับดะอิซาอัคตะคอตะอันคอติอะตันนุกิตัตฟีกอนบิฮินุกตะตะตุนซาดา เนี่ยท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกนะ ซึ่งเชคดร.บันดัตบินอับดุลอาซิซได้ หยิบยกหะดีษตรงนี้มาว่าแท้จริงบ่าวคนหนึ่งเนี่ยเมื่อเขาทำผิดในความผิดผิดหนึ่งเนี่ย นุก ตัตฟีกอนบี นุกตะตะตุนซาดาจะเกิดจุดหนึ่งจุดดำหนึ่งขึ้นในหัวใจ เห็นไหมเมื่อเราทำความผิดไปเนี่ย จะมีจุดดำๆเกิดขึ้นในหัวใจของเรา นะเกิดขึ้นในหัวใจแน่นอนพี่น้องถ้าหากเราไปทำผิด สิ่งที่เป็นเรื่องที่ศาสนาได้ห้ามเอาไว้แต่เราไปฝ่าฝืนเราไปทำผิดก็จะเกิดจุดดำจุดหนึ่งขึ้นในหัวใจ ฟาอิดันฮุวานะซะ แล้วมันจะหลุดไปได้ยังไงท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอธิบายว่า จุดดำอันนี้จะหลุดออกไปได้จะออกจากหัวใจของเราได้เนี่ย วัสซักฟรวะตาบะนอกจากว่าบ่าวคนนั้นจะทำการอัสตัฆฟิรุลลอฮ์ กล่าวอัสตัฆฟิรุลลอฮ์วะตาบะแล้วก็ตะบัตตัวต่ออัลลอฮ์จุดดำอันนี้จะออกไปจากหัวใจ ตราบใดที่เขากล่าวนะ เขาขอการลุกโทษต่ออัลลอฮ์ ทำผิดไปแล้วฉันเคยกินดอกเบี้ยฉันเคยเล่นการพนันฉันเคยกินเหล้าฉันเคยทำซินามานะฉันเคยคดโกงเข้ามา วันนี้ฉันทำอัสตัฆฟิรุลลอฮ์ ฉันขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์ วะอาตูบุอิลัยและฉันขอตอบัตตัวต่ออัลลอฮ์ไม่กลับไปทำอีกแล้วแล้วก็เสียใจไม่กลับไปทำอีกแล้ว นะครับ แล้วก็ถอนตัวออกจากความผิดเนี่ยท่านนบีอธิบายว่า นี่แหละจุดดำที่อยู่ในหัวใจของเราจะออกไปถ้าเราเคยทำผิดมาแล้วเราทำการ ขอลุกโทษต่ออัลลอฮ์ แล้วก็ตะบัตตัวต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับซูกิละอัลกอลบูหัวใจของเขาก็จะสะอาดนะ แต่ถ้าหากว่าอิซาอาดะซีดะฟีฮะฮัตตาตะลูกัลบะฮูแต่ถ้าหากว่าเขากลับไปทำความชั่วใหม่ ซ้ำแล้วซ้ำเล่านะเคยกินเหล้ามาเอาก็ตะบัตตัวต่ออัลลอฮ์ แล้วก็ขอลุโทษต่ออัลลอฮ์พออีกเดือนนึงเอาไปกินเหล้าต่อ นะเคยทำซินามาผิดประเวณีมานะไปนอนกับผู้หญิงอื่นที่ไม่ใช่ภรรยา นะไปทำซินากับผู้หญิงอื่น นะครับไปซื้อบริการไปนอนกับผู้หญิงอื่นมานะครับที่ไม่ใช่ภรรยาที่ถูกต้องตามหลักการศาสนา นะครับแล้วก็มาตะบัตตัวต่ออัลลอฮ์ หลังจากนั้นเอาไปทำใหม่แล้วไปซื้อบริการแล้วไปทำซินาแล้วนะ มันก็จะเกิดขึ้นนะ อีซาอาดะซีดะตานี่แหละมันจะเกิดเพิ่มจำนวนจุดดำในหัวใจของเราเลย นะจุดที่มันเคยหายไปเนี่ยหายไปแล้วแต่ถ้าหากว่าเรากลับมาทำอีกมันจะเพิ่มแล้ว มันจะทวีคูณแล้วไม่ใช่จุดเดียวแล้วอาจจะเป็น10จุด20จุดหลายจุดเลยจุดดำๆหลายจุดพี่น้องคิดดูถ้าจุดดำหลายจุดหลายจุดอยู่ในหัวใจเนี่ย ถ้ามันเต็มหัวใจมันเป็นไงหัวใจมันดำไปหมดเลยพี่น้องมันมืดบอดไปหมดเลยฮัตตาตาลูกันบูเอาตุกอลลิฟู จนกระทั่งว่ามันมาหุ้มหัวใจของเราทั้งหมดเลย จุดดำเนี่ยมันมาหุ้มหัวใจของเราทั้งหมด มันดำมืดไปหมดพี่น้องเมื่อมีความดำห่อหัวใจของเราไว้เนี่ย นะครับ แน่นอนพี่น้องมันก็เป็นสิ่งขวางกั้นนะเป็นม่านเป็นสิ่งกำบังไม่ให้หัวใจของเราเชื่อมต่อ เชื่อมติดต่อเชื่อมสัมพันธ์กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ หัวใจของเราก็จะตายด้านแล้วก็ ไม่มีการรำลึกถึงอัลลอฮฺ ไม่มีการหันกลับมาตอบัตตัวต่ออัลลอฮฺไม่มีการหันกลับมาขอลุกโทษต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่แหละเป็นสิ่งอันตรายมากพี่น้อง เป็นสิ่งที่อันตราย เราทำความผิดจะเกิด จุดดำขึ้นในหัวใจ เราตะบัดตัวขอทุกโทษจุดดำจะหายไปแต่ถ้าหากเรากลับมาทำอีกซ้ำแล้วซ้ำเล่าทำอยู่อย่างนั้นแหละเดี๋ยวก็ตะบัดเดี๋ยวก็ทำอีกโดยที่เรายังไม่ละทิ้งไม่ถอนตัวออกมันก็จะเกิดความดำขึ้นหลายๆความดำหลายจุดจนกระทั่งว่ามันความดำเหล่านี้มาห่อหัวใจของเรา พี่น้องนะก็ขอ ความคุ้มครองต่ออัลเลาะห์นะขอให้หัวใจของเราเป็นหัวใจที่สะอาดบริสุทธิ์ นะปราศจากจุดดำเหล่านี้ที่นบีบอก และหัวใจของเราก็จะเชื่อมต่อเชื่อมสัมพันธ์กับอัลเลาะห์แล้วก็รำลึกถึงอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับ ที่จะให้เรานั้นเป็นบุคคลเป็นหัวใจที่ มีการนอบน้อมถ่อมตนต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับนี่คือส่วนหนึ่งนะครับพี่น้องจากคุตบะห์ของเชคดอกเตอร์บันดัรบินอับดุลอาซิซซึ่งผมก็หยิบยกมาในบางส่วนบางตอนของคำพูดของเชคเท่านั้นก็ไม่ใช่ทั้งหมดแล้วก็มาอธิบายขยายความให้พี่น้องได้เข้าใจเป็นภาษาไทยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจากลากับพี่น้องนะครับด้วยกับเวลาเพียงเท่านี้ก่อนนะครับซุบฮานะกัลลอฮุมมะวะบิฮัมดิกะอัชฮะดูอัลลาอิลาฮะอิลลันตะอัสตัฆฟิรุกะวะอะตูบุอิลัยฮิอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
يا مكة يا مكة ما أبهى لقيانا، لبينا والسعد وفانا، والسعد وفانا.